ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทาง สูตรคำนวณเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นสูตร เลขวิ่งล่างนะครับ ซึ่งก็เข้าทุกงวดนะครับ สูตรนี้ ก็เป็นงวดประจำวันที่ 16/12/68 ลงครั้งที่ 1 ใน YouTube นะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับที่นำมาให้ดูทิศทางตัวเลขนะครับสำหรับสูตรนี้ก็เข้าทุกงวดนะครับ ย้อนหลังขั้นเทพนะครับ <laughs> พอเผยแพร่แล้วก็จะหลุดต่อหรือจะเข้าก็รอลุ้นผลนะครับ วันที่ 16 ธันวาคม 68 ที่ถึงนี้นะครับสำหรับสูตรนี้ ซึ่งทางช่อง YouTube we พารวยก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ก็เข้ามารับชมรับฟังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะจ๊ะ ตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิติ ทิศทางตัวเลขก็มีที่มาที่ไป ก็อธิบายตามเนื้อหาตามความจริงของสูตรตัวเลขว่านำมาจากตำแหน่งไหน ในการนำมาคิดตัวเลขนะครับว่า ตัวเลขนี้มีที่มาที่ไปและเดินไปอย่างไรนะครับ ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ ก็เป็นสูตรคำนวณที่ดูแล้วก็เดินดีอยู่นะครับ สูตรนี้ก็รอลุ้นผลวันที่ 16 ธันวาคมที่ถึงนี้ว่าตัวเลขจะมาตามสูตรนี้หรือไม่นะครับ เพื่อนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายต่อไป ซึ่งทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ ก็เข้าใจตรงกันตามนี้นะจ๊ะสำหรับแนวทางตัวเลขก็ลงให้ทุกวันที่ 1 และ 16 ของทุกเดือนทางช่อง YouTube we พารวยตรงนี้ ต่อไปก็มาดูสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วนะครับ ก็มีดังนี้ 16/8/68 ออก 994 865 631/9/68 ออก 506 356 31 16/9/68 ออก 074 646 581/10/68 ออก 876 978 77 16/10/68 ออก 059 696 611/11/68 ออก 345 898 87 16/11/68 ออก 458 145 371/12/68 ออก 461 252 22 16/12/68 ก็รอผลออกนะครับ ว่าตัวเลขจะออกไปในทิศทางใด ซึ่งทางช่องของเราก็นำมา ให้ได้รับชมนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตร เลขวิ่งล่าง 3 ตัวเลขนะครับ ที่เดินดีเดินยาวนะครับ ยังไม่หลุดนะครับ ตามที่ ได้รวบรวมนำมานะครับ สำหรับ สถิติ ประมาณนี้นะครับ ยังไม่หลุดนะครับ ก็มาดูสูตรนะครับ ก็จะใช้หลักร้อย บวก 3 ครั้งนะครับ แล้วก็มาบวก 9 คงที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ผลลัพธ์อะไรเอาเลขอยู่ด้านหลัง แล้วก็บวกเพิ่มบวกเพิ่มนะครับ ตรงนี้หลักร้อยคือ 3 นะครับ ก็เป็น3บวก3บวก9คงที่นะครับ ก็เท่ากับ 18 นะครับ ลงท้าย 8 เอาเลข 8 จากนั้นก็นับเพิ่มเป็น 890 หรือว่า8บวก1เป็น 9 9บวก1เท่ากับ 10 ลงท้าย0ก็เลข0นะครับ ก็จะนับขึ้นเองนะครับหรือท่านผู้ชมจะพลิกแพลงนับลงก็แล้วแต่นะครับ ส่วนผมจะนับขึ้นนะครับ ก็เป็น 890ว่าธรรมาออก 949 2 4 6 9 1 นะครับ ก็จะเข้าหลัก 10 ล่างนะครับ เลข 9 นะครับ 3 ตัวเลขก็มา 1 ตัวเลขนะครับ 890 นะครับ ก็เข้าไปที่เลข 9 นะครับ ก็เป็นสูตร ใช้หลักร้อย บวก 3 ครั้งนะครับ แล้วก็บวก 9 คงที่ จากนั้นก็นับเพิ่มนะครับ ก็เป็น 890 ก็ไปเข้าที่เลข 9 หลัก 10 ล่างนะครับ ต่อไปก็ตำแหน่งเดิมนะครับ หลักร้อยบวก 3 ครั้งนะครับ แล้วก็บวก 9 คงที่ ตรงนี้ก็จะเป็น2บวก2บวก2บวก9คงที่เท่ากับ 15 นะครับ จากนั้นก็นับเพิ่มเป็น 5 6 7 นะครับ งวดถัดมาออก 2 4 5 3 2 4 นะครับ ก็เข้าไปหลัก หน่วยล่างนะครับ เลข 6 นะครับ ท่านผู้ชมจะเป็น นับไปข้างหน้า 5 6 7 นับมาข้างหลัง 5 4 3 2 นะครับ <laughs> ก็จะเป็น 7 ตัวเลขก็จะมาครบเองนะครับ ก็วินตัวเลขก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปพลิกแพลงเอานะครับ ต่อไปก็ <coughs> นำหลักร้อยมาบวก 3 ครั้งเหมือนเดิม ตรงนี้หลักร้อยคือ 3 นะครับ ก็เป็น3บวก3บวก3แล้วก็บวก9ที่นะครับ ผลรวมเท่ากับ18 นะครับ ก็นับเพิ่มเป็น 890 นะครับ ก็จะเข้าหลัก หน่วยล่างนะครับ ออก 50 ก็มาเลข 0 ถ้านับถอยหลังก็จะเป็น 8 7 6 5 นะครับ แล้วก็ 890 ก็จะมาครบ 2 ตัวล่างก็คือ 50 นั่นเองนะครับ จะให้วินตัวเลขนะครับ อันนี้ก็ บรรยาย ให้เกิดความเข้าใจเฉยๆนะครับ ถ้าอยากได้7ตัวก็จะ มาครบ2ตัวล่างเองนะครับถ้าวินแบบนั้นนะครับแต่ก็เอาเป็น3ตัวเลขนะครับนับขึ้นนะครับ ถ้านับลงก็นับเป็น4จังหวะนะครับ นับขึ้น3จังหวะนะครับ3ตัวเลขนับถอยหลังก็เป็น4ตัวเลขนะครับ ตรงนี้ก็บอกไว้เฉยๆนะครับตรงนี้ก็8บวก8บวก8บวก9ที่เท่ากับ33นะครับ ตรงนี้ก็เป็น3 4 5นะครับ8บวก8บวก8 8 8 8 3 24 24บวก9เท่ากับ33ก็เลข3ไปบวก1ก็เป็น4 4บวก1เป็น5นะครับ วิ่งล่าง3เลขทำได้3 4 5งวดธรรมาออก9 9 4 8 6 5 6 3ก็เข้าไปที่เลข3นะครับ ก็เข้าไปที่เลข3หลักหน่วยล่างนะครับเลขวิ่งล่าง3ตัวเลขนะครับก็เลือกเอานะครับใครว่าเยอะก็ ตัดเอาเองนะครับผมก็ทำ ตามสูตรนะครับสูตรมาแบบนี้ก็ทำไปแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นโครงสร้าง หรือว่าตัวเลขนำทางนะครับ ต่อไปก็นำ หลักร้อยเหมือนเดิมนะครับ3ครั้งบวกกันแล้วก็มาบวก9คงที่ก็เป็น8บวก8บวก9คงที่เท่ากับ33เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5งวดธรรมาออก5 0 6 3 5 6 3 1นะครับก็เข้าหลัก10ล่างก็คือเลข3นะครับ ตอนนี้ก็มีการเปิดเพลงแล้วครับ จากเสียงหัวกระจายข่าวหมู่บ้านนะครับ แต่ว่าผมก็บรรยายเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเสียงเพลงจะติดลิขสิทธิ์เข้ามาในนี้หรือเปล่านะครับก็ไม่รู้นะครับ YouTube ทำไปนะครับก็ คอย ระมัดระวังในการปิดเสียง อาจจะช่องมีปัญหาได้นะครับถ้ามีเสียงเพลงเข้ามานะครับ ก็แล้วแต่นะครับก็ ใช้หลักร้อยบนเหมือนเดิมนะครับบวก3ครั้งบวก9ที่ก็เป็น3บวก3บวก3บวก9ที่เท่ากับ18นะครับ ได้เลข8นะครับจากนั้นก็8บวก1เป็น9 9บวก1เท่ากับ10ก็ลงท้าย0และเลข0นะครับ ก็เข้าไปที่เลข8นะครับออก58เลขวิ่งล่างก็เข้าไปที่เลข8ถ้านับถอยหลัง4ครั้งก็เป็น8 7 6 5นะครับ มารวมกับ890ก็จะมาครบ2ตัวล่างก็คือ5885นะครับ ถ้านับถอยหลังก็จะติดกับเลข5อยู่นะครับ8 7 6 5ก็ชิดตามภาพตามนี้นะครับ ท่านผู้ชมจะวินตัวเลขก็จะ สามารถนำไปจับคู่ภายใน7ตัวเลขหรือว่าจะเพิ่ม นับไป4ครั้ง นับเพิ่ม4ครั้งนับลง4ตัวเลขก็แล้ว เอาตัวแรกเป็นตัวกลางตัวแรกนะครับ ก็แล้วแต่นะครับจะนำไปพลิกแพลงใช้เองนะครับก็จะมาครบ2ตัวบน2ตัวล่างเอง2ตัวล่างก็ยังมาครบเองนะครับ ก็นึกภาพตามนะครับ ก็มีโอกาสที่จะถูก2ตัวท้ายของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับทางช่องเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็น6บวก6บวก6บวก9คงที่เท่ากับ27นะครับลงท้าย7เอาเลข7จากนั้นนับเพิ่มเป็น7 8 9หรือว่าไปบวก1บวก1นั่นเองนะครับ7บวก1เป็น8 8บวก1เป็น9นะครับ เลขวิ่งล่าง3เลขทำได้7 8 9เมื่อทำมาออก8 7 6 9 7 8 7 7นะครับก็มาครบ3ตัวบนเฉยนะครับแล้วก็หลัก10ล่างหน่วยล่างก็เข้าเลข7นะครับก็มาเลขเบิ้ลนะครับในวันนี้ ก็เป็นสูตรตัวเลขง่ายๆนะครับสูตรเลขวิ่งล่างนะครับเดินดีเข้าทุกงวดนะครับ พอเผยแพร่แล้วก็ ตัวใครตัวคุณนะครับ เพราะว่าเป็นการเฉลยแล้วนะครับถ้าเฉลยปั๊บ ตัวเลขเห็น ลูกบอลเห็นแล้วก็อาจจะวิ่งหนีมีขามีแขนวิ่งหนีก็ได้นะครับเพราะว่าสูตรของเราแม่นเกินไปนะครับ ก็ต้องหลบหลีกหนีนะครับ <laughs> ก็เป็น9บวก9บวก9บวก9ที่เท่ากับ9 4 3 6นะครับ ลงท้าย6กับเลข6จากนั้นก็นับเพิ่มเป็น6 7 8นะครับ6 7 8 9ก็จะมาครบ2ตัวบนเองนะครับ ตรงนี้ก็เข้าหลัก10ล่างนะครับเลข6นะครับเลขวิ่งล่างนะครับ3เลข ท่านผู้ชมก็ เลือกไม่ถูกก็เอาปากกา เขียนตัวเลขไว้ใส่ปากกา ใส่กระดาษไว้แล้วก็เอา ปากกาหรือว่าดินสอนะครับแหลมๆ จับมาข้างบนแล้วก็จิ้มลงไปข้างล่างทิ้งลงไปข้างล่างได้เลขไหนก็เลขนั้นนะครับเป็นการเสี่ยงทายเอานะครับ <laughs> ถ้าเลือกไม่ถูกนะครับตรงนี้ก็เข้าไปที่เลข6นะครับถ้าคิดว่าตัวเลขเยอะนะครับ3ตัวเลขบอกเยอะนะครับ ก็จะมีท่านผู้ชมที่พิมพ์มาอยู่นะครับ ตรงนี้ก็6บวก6บวก6บวก9ที่นะครับเท่ากับ27นะครับท้าย7ก็เลข7ยิงวันนี้ก็มาครบ2ตัวบน2ตัวล่างเฉยนะครับมี8มี7มี9นะครับ7 8 9ก็เป็นสูตรเลขวิ่งล่างนะครับบางครั้งก็อาจจะขึ้นบนได้นะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเอานะครับตรงนี้ก็เป็น8บวก8บวก8บวก9ที่นะครับ8 3 24 24บวก9เท่ากับ33นะครับลงท้าย3เลข3จากนั้น3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น5นะครับ ในวันนี้ก็มาครบ2ตัวบน4 5นะครับส่วนเลข3ก็เข้าตำแหน่งแรกเลยนะครับเลขวิ่งล่างนะครับ ก็เป็นสูตรที่นำมาให้ดูนะครับ เพื่อพิจารณาเอานะครับ ต่อไปก็นำ4 5 8 1 4 5 3 7นำมาตั้งเหมือนเดิมนะครับ ตั้งไว้เฉยๆนะครับ ตัวเลขจริงก็ใช้หลักร้อยนะครับ บวก3ครั้งแล้วก็บวก9คงที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น1บวก1บวก1บวก9คงที่เท่ากับ12นะครับ ลงท้าย2เลข2จากนั้น2บวก1ก็เป็น3 3บวก1เป็น4นะครับ นานๆจะมาทั้งทีนะครับ รถโฆษณาขายของมาแล้วนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้ก็เข้าไปที่เลข2นะครับ ออก2 2มาเบิ้ลนะครับ ก็ ข้างบนก็เข้าหลักร้อยหลักหน่วยด้วยนะครับ ก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับ ต่อไปก็นำ4 6 1 2 5 2 2 2 ในงวดล่าสุดนำมาตั้งก็ ใช้ตำแหน่งหลักร้อยนะครับ บวก3ครั้งแล้วบวก9คงที่นะครับ ก็เป็น2บวก2บวก2บวก9คงที่เท่ากับ15นะครับ ลงท้าย5เลข5จากนั้นก็นับเพิ่มเป็น5 6 7นะครับ หรือว่า5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7นะครับ เลขวิ่งล่าง3เลขทำได้5 6 7นะครับ สูตรเลขวิ่งล่างเข้าทุกงวดนะครับ ถ้าเต็มสูตรก็เป็น5 6 7 8ถอยหลังก็เป็น5 4 3 2แล้วก็นำจับตัวเลขนะครับ ก็จะได้คู่ชุด2ตัวบน2ตัวล่างเองนะครับ ก็อธิบายตามนี้ วันที่ 16/12/68 ก็รอผลออกนะครับ สูตรเลขวิ่งล่างเข้าทุกงวดนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิงสูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทางตามหลักสถิติเท่านั้น ซึ่งไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไร ดังนั้นก็รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่อง YouTube we พารวยตรงนี้นะครับ ส่วนผมก็มาบรรยายตามเนื้อหาตามความเป็นจริงหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟัง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยขอบคุณขอบใจทุกการรับชมรับฟังสวัสดีครับ